มดหรือพวกแมลงในดิน จะทำให้ต้นพืชของเราเนี่ยชะงักการเจริญเติบโต แล้วก็มีลักษณะของใบเหลืองรากไม่เดิน แล้วก็ไม่ติดดอกไม่ออกผลนะครับสูตรไล่แมลงแบบเร่งด่วนเป็นสูตรที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการไล่แมลงศัตรูพืชต่างๆ เป็นสูตรที่สามารถทำขึ้นมาใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ถือว่าเป็นสูตรอินทรีย์ที่สามารถทำได้ง่าย แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรได้เป็นอย่างดี ขั้นตอนแรกเราจะใช้เกลือแกง 1 ช้อนละลายลงไปในน้ำเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำยาล้างจานอีก 1 ช้อน ซึ่งหลังจากที่เราคนเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย ควรที่จะใช้ให้หมดภายในครั้งเดียวสำหรับวิธีการนำไปใช้งานเราสามารถที่จะนำไปรดบริเวณกระถางต้นไม้กระถางต้นพืชต่างๆ ที่เราปลูก เราสามารถที่จะราดรดลงไปได้เลย ต่อจากนั้นเราก็ใช้ขี้ไก่หรือจะเป็นปุ๋ยคอกอย่างอื่น ปุ๋ยหมักก็ใช้ได้นะครับ ใส่กระถางละ 2 กำมือสำหรับช่วงระยะเวลาที่เหมาะกับการใช้งานควรจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ สามารถใช้งานได้ 2 สัปดาห์เราใช้ 1 ครั้ง ใช้กับพืชผักสวนครัวต่างๆ ไม้ดอกไม้ประดับรวมไปถึงไม้ผล ไม้ทรงพุ่มขนาดเล็กสามารถใช้ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นการปลูกในกระถาง การปลูกในแปลงปลูก หรือจะเป็นการปลูกในอุปกรณ์อื่น ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้ ถ้าท่านประสบปัญหาในเรื่องของแมลงที่อยู่ในดินนะครับ เราสามารถที่จะอาศัยคุณสมบัติของเกลือแกง แล้วก็น้ำยาล้างจานผสมกัน สามารถที่จะช่วยไล่แมลงได้ นอกจากนี้แล้วเรายังอาศัยคุณสมบัติของปุ๋ยที่จะช่วยในเรื่องของการทำให้ต้นพืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดี ช่วยในเรื่องของการติดดอกออกผลได้เป็นอย่างดี สูตรไล่แมลงแบบเร่งด่วนสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรไล่แมลงแบบเร่งด่วน สูตรไล่แมลงแบบเร่งด่วนเป็นสูตรที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการไล่แมลงศัตรูพืชต่างๆ มดหรือพวกแมลงในดิน จะทำให้ต้นพืชของเราเนี่ยชะงักการเจริญเติบโต แล้วก็มีลักษณะของใบเหลืองรากไม่เดิน แล้วก็ไม่ติดดอกไม่ออกผลนะครับเป็นสูตรที่สามารถทำขึ้นมาใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ถือว่าเป็นสูตรอินทรีย์ที่สามารถทำได้ง่าย แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรได้เป็นอย่างดีสำหรับอุปกรณ์นะครับเราจะมีภาชนะในการผสมแล้วก็มีน้ำสะอาด 2 ลิตร แล้วก็จะมีเกลือแกงเราจะใช้ 1 ช้อน น้ำยาล้างจาน 1 ช้อน ต่อจากนั้นก็จะมีส่วนที่เป็นปุ๋ยสำหรับกระตุ้นให้พืชผักของเราแตกยอดใหม่แตกใบใหม่ขึ้นมานะครับเราจะใช้เป็นขี้ไก่ วิธีทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะใช้เกลือแกง 1 ช้อนละลายลงไปในน้ำเลย ตัวนี้จะเป็นตัวไล่แมลงที่อาศัยอยู่ในดินได้เป็นอย่างดี ยังช่วยกระตุ้นให้พืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดี ปรับปรุงรสชาติได้เป็นอย่างดี แล้วก็ตามด้วยน้ำยาล้างจานอีก1ช้อน จะมีส่วนประกอบที่เป็นโซเดียมต่างๆนะครับสามารถที่จะไล่แมลงได้เป็นอย่างดี แล้วก็อาศัยกลิ่นของน้ำยาล้างจานแมลงจะไม่ค่อยชอบ และยังช่วยให้สูตรไล่แมลงสูตรนี้อยู่ได้นานขึ้น สามารถที่จะไล่แมลงได้หลายวัน ซึ่งหลังจากที่เราคนเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย ควรที่จะใช้ให้หมดภายในครั้งเดียว หรือทำใช้ครั้งต่อครั้งไป ตัวนี้เราไม่ต้องทำเก็บไว้ สำหรับวิธีการนำไปใช้งานเราสามารถที่จะนำไปรดบริเวณกระถางต้นไม้กระถางต้นพืชต่างๆที่เราปลูกเราสามารถที่จะราดรดลงไปได้เลยตัวอย่างในการใช้งานวันนี้นะครับเราจะใช้กับพริกที่เราปลูกในกระถางเพื่อที่จะเป็นการไล่แมลงที่อาศัยอยู่ในกระถางไม่ว่าจะเป็นพวกมดพวกไส้เดือนฝอยแล้วก็แมลงต่างๆนะครับซึ่งการใช้งานเราก็จะเทราดรดลงไปเลยจะใช้ต้นละประมาณ1ลิตรนะครับคือเราทำ2ลิตรเราจะใช้2กระถางซึ่งคนที่ต้องการใช้ในปริมาณที่มากกว่านี้นะครับสามารถเพิ่มปริมาณในการทำได้โดยทำตามอัตราส่วนที่กล่าวมาแล้วต่อจากนั้นเราก็ใช้ขี้ไก่หรือจะเป็นปุ๋ยคอกอย่างอื่นปุ๋ยหมักก็ใช้ได้นะครับใส่กระถางละ2กำมือจะใช้ให้เหมาะสมกับพืชที่อยู่ในกระถางนะครับขอให้ดูที่ต้นพืชเป็นหลักตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการบำรุงดินด้วยเป็นธาตุอาหารให้กับพืชทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับแล้วก็ปุ๋ยคอกที่จะนำมาใช้นะครับควรเป็นปุ๋ยคอกที่เก่าหรือผ่านการหมักมาแล้วสำหรับช่วงระยะเวลาที่เหมาะกับการใช้งานควรจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะครับขอให้มีอากาศเย็นโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางวันเนี่ยแมลงมันจะลงไปอยู่ในกระถางสูตรนี้เราสามารถใช้งานได้2สัปดาห์เราใช้1ครั้งเพื่อที่จะเป็นการไล่แมลงนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ดินเนี่ยมีความเค็มจนเกินไปใช้กับพืชผักสวนครัวต่างๆไม้ดอกไม้ประดับรวมไปถึงไม้ผลไม้ทรงพุ่มขนาดเล็กสามารถใช้ได้หมดสำหรับการปลูกแบบต่างๆเราสามารถใช้ได้หมดเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกในกระถางการปลูกในแปลงปลูกหรือจะเป็นการปลูกในอุปกรณ์อื่นก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าท่านประสบปัญหาในเรื่องของแมลงที่อยู่ในดินหรือเป็นแมลงที่จะอยู่ในบริเวณกระถางเป็นพวกมดไส้เดือนฝอยกิ้งกือหรือจะเป็นหอยทากซึ่งแมลงเหล่านี้นะครับมันจะเป็นสาเหตุของการทำลายต้นพืชของเราทำให้ไม่สามารถติดดอกออกผลได้ทำให้ใบเหลืองใบหงิกงอทำให้ยอดไม่เดินนะครับเราสามารถที่จะอาศัยคุณสมบัติของเกลือแกงแล้วก็น้ำยาล้างจานผสมกันสามารถที่จะช่วยไล่แมลงได้นอกจากนี้แล้วเรายังอาศัยคุณสมบัติของปุ๋ยที่จะช่วยในเรื่องของการทำให้ต้นพืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีช่วยในเรื่องของการติดดอกออกผลได้เป็นอย่างดีสูตรไล่แมลงสูตรนี้เป็นสูตรที่สามารถที่จะทำได้ง่ายนะครับช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรเป็นการทำการเกษตรแบบอินทรีย์จะไม่มีสารตกค้างไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการปรับปรุงรสชาติของพืชผักต่างๆได้ดีสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถนำเอาเทคนิคนี้ไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูได้สูตรไล่แมลงแบบเร่งด่วนสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ